แล่นผ่านเลยนะ สวยสดงามเนาะ วันหน้ารอให้ไฟเปิดแล้ววันหน้าสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศ สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องวันนา Channel เมื่อน้องวันนาสิพาทุกคนมาย่างดินแถว ไอคอนสยามนะเพียงเนาะ อยู่ข้างล่างวันนานี่สิเป็นไอคอนสยามนะเพียงเนาะ แล้วก็อยู่แถวรอบๆนี่สิเป็นแบบ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ไหลผ่านเนาะซึ่งมีตึกสวยสดงามอันนี้นะเพียงเนาะเดี๋ยววันนาสิเบิ่งเด้อ นี่เนาะพี่น้อง สวยงามแห้งอะไรเนาะพี่น้องเนาะทางนี้ก็เป็น ไอคอนสยามเนาะตึกสูงสูงตึกนี้ก็ได้ แล้วก็กลางคืนเนาะมันจะมีการเปิดไฟเนาะแบบเป็นงามๆเลยแหละ แต่ว่า มื้อนี้มันน่าสิมาให้เบิ่งไอ้ อ่า ตึกล่างมาส่องเนาะตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่สวยสดงามๆเลยเนาะ เดี๋ยวไปทางนี้โคตรงามโคตรสวยเลยเนาะเนาะ หลายคนก็มาถ่ายรูปถ่ายห้อยกันนะเนาะ วันหน้า วันหน้านั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาเนาะพี่น้องพอดีบ่มาวันหน้าไปธุระอยู่ อันนั้นเนาะพอดีวันหน้าผ่านมาวันหน้าเลยนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะพอได้สิมาก็ได้เนาะแล้วก็มาลงสะพานตากสินเนาะแล้วก็นั่งเรือไอคอนสยามมาได้เนาะเพราะเพิ่นบริการเนาะเป็นเรือฟรีเนาะ เพิ่นบริการเนาะแต่ถ้าผู้ใดสิมาแบบว่าถ้ามีรถต้องหนึ่งผ่านนี่นะแถวฝั่งอ่าฝั่งทนเนาะนะ แล้วก็ นั่งรถต้องหนึ่งมาได้เนาะเพิ่นแล้วก็เพิ่นมา ไอคอนสยามเนาะเนาะ จอดหน้าไอคอนสยามเลยเนาะ แต่ส่วนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะบรรยากาศตอนออกตอนนี้เป็นเวลา สามโมงยี่สิบเอ็ดนาทีเนาะเนาะ ตอนนี้วันหน้าก็ ให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะว่าเป็นบรรยากาศแบบ คนมาหลายแห่งเลยพี่น้องแล้วก็มันแบบเป็นเทศกาลหยังก็บ่จักอย่างแหละ วันหน้าก็บ่ฮู้หรือว่าเป็นลอยกระทงหรือเทศกาลโซ่ไฟหรือว่าเป็นเทศกาลหยังวันหน้าก็บ่จักเนาะ ซึ่งก็คนก็ลวงลายไฟมากเนาะ อ่าตึกเทิงก็มีนะแม่เนาะทางเทิงเนาะสิมีคนยืนอยู่ให้ส่องอยู่บ่พี่น้องจริงๆแล้วผู้ใดอ่าอยากเบิ่งอะเนาะก็สามารถเข้าไปเบิ่งในช่องวันหน้าได้ดอมวันหน้าเคยถ่าย เคยถ่ายไว้เนาะ วันหน้าเคยถ่ายคลิปตอนวันหน้ามาก่อนสยามครั้งแรกเนาะอยู่ข้างในได้เนาะเนาะไว้อยู่เนาะแม่เนาะก็สามารถเข้าไปเบิ่งกันได้เนาะ แต่ตอนนี้เนาะวันหน้าสิพาทุกคนมาหาหยัง แบบ บรรยากาศเนาะ ตอนยามแลงๆจังซี่ คนก็มาถ่ายของถ่ายรูป เรือแม่น้ำเจ้าพระยานี่ แล่นผ่านเลยนะ สวยสดงามเนาะ คนน่าสิมาลงอยู่บนสุด โอเคเนาะวันนี้น่าจะพายางเลาะของเราเนาะ บรรยากาศงามเลยเนาะพอดีว่า ชาว ต่างชาติเนาะ ให้บ่น่าถ่าย ให้เนาะที่ว่าเพิ่น ให้บ่น่าถ่ายรูปให้เนาะ เพิ่นก็เว้าภาษาอังกฤษใส่บ่น่าแหละบ่น่าก็ ครับ เดาๆนิดนึงเนาะ รู้เรื่องบ้างบ่รู้เรื่องบ้างเนาะให้ไทย ให้ถ่าย รูปให้เนาะบ่น่าก็เลย ไปถ่ายเพิ่นไปส่องรูปเนาะ ซึ่งบรรยากาศนี่สดๆงามเลยพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นเนาะ หัวหน้าคิดว่าเพิ่นสิเปิดไฟแล้วหัวหน้าสิลอง รอจนเพิ่นเปิดไฟเนาะหัวหน้าสิถ่ายเพิ่นเพื่อได้เบิ่งเนาะตอนเพิ่นเปิดไฟแล้วเนาะ หัวหน้าจะสิกลับเนาะคิดว่ารอตั้งนานแล้วเพิ่นยังบ่ได้เปิดปานนี้ นี่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวหัวหน้าสิพาไปย่างไปเบิ่งเนาะ อ่าที่เพิ่นติดไฟเนาะ ให้เบิ่งนี่ก่อนเนาะนี่เป็นบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ซึ่ง นี่ก็เป็นตึกรามบางซองเนาะ สวยสดงามแฮงเนาะ แค่นี้ก็เป็น เอ่อ เป็นไอคอนสยามเนาะเนาะ คนคนลงมาเฮือหลายเลยพี่น้องตอนนี้ บ่น่าก็ขามมาแต่แต่สะพานตากสินนะคือบ่น่าเว้าอะไรผู้ใดอยากมาเนาะก็สามารถมาเอ่อ สามารถนั่งเรือแต่สะพานตากสินเนาะข้ามมาไอคอนสยามได้เนาะเพิ่นบริการฟรีเนาะแม่งเนาะบ่ได้เสียเงินเนาะ เอ่อผู้ใดเอ่อนั่งรถ บี ที เอส นะพี่น้องมาลงสะพานตากสินเนาะแล้วก็ ลงไปขามเรือเนาะรอขามเรือเนาะเพิ่นเนาะคือที่ว่าเขียนว่าไอคอนสยามจังซี่นะเอาไปรอคิวแล้วเพิ่นเนาะเอาก็ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวเราไปจะเราไปสามารถไปถามเอ่อ security ได้เนาะตามรปภหยังได้นะแม่นเนาะ ก็บ่ว่าเนาะเพิ่นก็แนะนำดีๆเลยเนาะเป็น เอ่อเป็นเรือแล่นผ่าน เป็นบ่น่าสิพาย่างดูเพิ่นชมบรรยากาศเนาะ ในเวลาสิพาไปเบิ่งต้นนะต้น ต้นอิหยังก็บ่รู้ เป็นต้นต้น ต้นคริสต์มาสก็บ่แม่นเนาะ คนก็มาหลายเนาะ บ่ลงเรือเนาะ
สะพานตากสิน บี ที เอส เตรียมตัวครับ
นี่เนาะพี่น้อง ต้นไม้ ต้นที่ว่าน่าสิพามาเบิ่งเนาะ สวยงาม พี่น้อง เดี๋ยววันนาก็ งาม ซึ่ง เนาะ บรรยากาศที่สดสดงามอย่างนั้นเนาะ ก็สามารถอ่านได้เนาะ โครงการ พลังงานก่อสร้าง วันนี้จะพายางหอบมาให้เบิ่ง ว่ามันสดๆงามๆขนาดใด ให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ คือว่าหน้าอะไรพระได้สิมาก็มาเบิ่งมาชมก็ได้เนาะ
สะพานมาขาตอนสะพานตากสินเดช
มาเบิ่งมาชมก็ได้บรรยากาศ
สะพานตากสินเดชจันทบุรีไอคอนสยาม
นี่ โอ้น่าจะเป็นวันงานลอยกระทงเนาะเนาะ นี่ นี่นะสวยงามแห้งลิ้นกระทงเพิ่น คนคนบ่ค่อยมาด้านนี้เนาะไปด้านนั้นเนาะคน
เรียนคูณไปเรียนคูณ
ตอนนี้บางทีบ่ค่อยมาเนาะ ที่เหลือเท่านี้สวยๆจ้ะ คนบ่ค่อยมากันนะพี่น้อง ไก่สิคำอะไรพี่น้องเอ้ย สี่สี่โมงแล้วเนาะ มันน่าก็สิรอให้เพิ่นเปิดไฟมันน่าคิดว่ามันน่าจะถ่ายเพื่อนๆได้เบิ่งนี่นะ มันน่าจังสิกลับคิดว่า รอให้เพื่อน เอ่อรอให้เพิ่นถ่ายก่อนสิไปถ่ายเพื่อนๆเบิ่งเนาะ บรรยากาศนี่ เมืองน้ำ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  จักน้ำนะน้ำตกแบบ นี่พี่น้องโอ้อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้องว่ามันกำลังแรงแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ อ๋อ บรรยากาศดีแห้งเลย ตอนนี้วันนายังอยู่ไอคอนสยามอยู่นะพี่น้องเนาะ วันหน้ารอให้ไฟเปิดแล้ววันหน้าสิพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ไฟแสงสีเนาะ แต่ก็สิกลับห้องเนาะเนาะ เพื่อคนเบิ่งเพื่อคนชมเท่านั้นได้นี่ฮะวันหน้า รออยู่นะ บรรยากาศก็ดังที่เห็นเนาะ ยังสวยสดงามเนาะ ตอนนี้วันหน้านั่งอยู่ไอคอนสยามเนี่ยพี่น้อง เพิ่มความต้องขาม แสดงว่าปกติทางนี้แบบว่าเป็น อันนั้นนะเป็นแบบว่า เอ่อ เป็นแบบว่า น้ำน้ำน้ำพุเต้นระบำนะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะเพิ่นติดไว้ว่าเพิ่นว่าขออภัยหลายๆแบบว่า หยังสักอย่างอะไรเพิ่นเปิดบ่ได้สินะเพิ่นเว้ากันนะ เราก็ต้องรอกันนั่นน่ะเนาะ รอเบิ่งไฟพูน รอเบิ่งต้นไม้เนาะ โอเคเนาะตอนนี้ไฟเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ กล่องมาหน้ากับบุบบับบุบมับบุบมับบุบมับ นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศกลางคืนเนาะ กับไฟเนาะเนาะ เขาเรียกว่าน่าว่าสิเมื่อยได้ว่าสิกลับแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เปิดเปิดไฟสวยงามอลังการดีแล้วเนาะ โอเคเนาะนี่ก็เป็นอุโมงค์ไฟเนาะเป็นแบบ คล้ายๆกับต้นคริสต์มาสนะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นเนาะ สวยงามเลยพี่น้อง เดี๋ยวน่าจะเบิ่งบรรยากาศ สวยงามแห้งเลยนะพี่น้องเนาะ นี่แหละที่บ่น่ารอคอยให้มันเปิดแล้วบ่น่าสิพาเพื่อนๆเบิ่ง เนี่ยเนาะ บรรยากาศแบบ คนคนก็หลายมาหลายนะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง โอเคนะน้องๆบัดนี้บ่าวนาก็สิกลับหอกลับห้อได้พี่น้องเอ้ย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา Channel ไว้เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาก็สิลาไปเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ